เอาละครับ
ニュースを確認してみましょう。イベントが開催されています。
เรามา ต่อกันเลย
早速参加してみましょうか。
ตอนเช้า ก็ร้อน ต่อไปเป็นใครวะ โอ้โหคุณผู้ชม เอาเลยนะ กระตุกกระตุกมันกระตุก เหมือนจะเป็นทีฟานะครับ เราต้องได้เป็นทีฟาแล้วรอบนี้ เพื่อนหลังของทีฟาหน่อย นี่มันค่อยเท่
さあ、今日も
รีฟาไม่ใช่ทีฟา
楽しんじゃいましょう。
รีฟา
地上戦だってなかなかの腕前なんだから。
ศึกภาค
それでも剣道の実力は全国ベストはちだしね。
ศึกภาคพื้น อะไรก็ช่างเถอะ อืม
バトルの準備は万全ですか？準備はしっかりと整えましょう。
เปลี่ยนตัว ก๊อกอัพ อยู่ไหนวะ นี่ไง เช็คข้อมูล อย่างละเอียด กล้าหาญ กล้าหาญมั่นใจ รีฟา กล้าหาญดุดัน ดุดันไม่เกรงใจใคร โอเค บันทึกไป
準備はしっかりと整えましょう。
อ่า
スピード勝負なら任せといて。
รีฟาโปท่าเหมือนกันเลยวะ
どなたを効果しましょうか。
เขาน่าจะทำคล้ายๆกันนะครับ ไม่น่าทำต่าง ต่างจากกันเท่าไหร่ ทำเหมือนกันนั่นแหละดีแล้ว ไม่ต้องทำแยกแยง ลืมไปต้องเอาไฟฉายขึ้นข้างบนดีกว่า เออ ผมลืมนะ ผมลืม ไฟฉายต้องเอาขึ้นด้านบนเว้ย
レベルアップ。
เบบี้อัพตื้อ
どなたを強化しましょうか。
ลุยกันเลย รีรีฟาบอย
スピード勝負なら任せといて。さあ、今日も張り切って楽しんじゃいましょう。クエストに挑戦ですね。
รีฟาบอย ด่านแรก ที่เราต้องทดสอบ เอาไอ้นี่แล้วกัน โอเค ไฟเผลอเอาไว้ตรงนี้แม่งปอดตาเลย เอาไว้ด้านบนละดีละ เสียงอะไรวะ
みんなの前で負けられない。
คอนเสิร์ตบ้าอะไรอยู่ในป่าวะ
私に任せてください。
นี่บินได้นี่วะรีฟาบินได้เหมือนเดิม เว้ออะไรเอ้ยเหี้ย เอา
まだ終われない。
ลุกขึ้น สวย เอาไปกิน ก็ท่าเดิมนี่ว่ะ
や、次行くよ。
ชาร์จให้เต็ม
狙われてる。一本取ったよ。
ทำไมมันเป็นท่าเดิมวะ โอ้ สวิตช์ก่อนดิ
眠いよ。
อ๋อสวิตช์ก็ไม่ได้เหี้ยเอ้ย
残りの体力注意してください。
ตาย โอ้ ตายเลย
このまま押し切るよ。
มัน ต้องจัดการไอ้พวกนี้อ่ะ มันเกะกะขวางทาง
一本取ったよ。
โอ้ เอ้า กูโดนอะไรวะ โอ้โห โหดจังวะไอ้พวกนี้ โอ้โห ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ อย่ามาดูถูกพี่ อย่ามาดูถูก อย่ามาดูถูกพี่ พี่เก่งที่สุด
一本取ったよ。
ดาบไฟ เออ เอา อะไรไฟหมอนี่
まだまだ、これは見切れないでしょ。
เด้อ เฮียมันโหดว่ะ
やったー、みんなのおかげだね。
เควสภารกิจขึ้นอีกแล้ว
りました。見事な勝利でしたね。
กูเกลียดแม่งตรงนี้แหละ เควสภารกิจขึ้นบ่อยมาก โอเคครับ เรามาเจอกับบอสพิเศษดีกว่านะครับ เจอกับบอสพิเศษ ของคลิป <laughs> อืม สงสัยผมตอนตอนตอนผมมาอัดคลิป ผมคงต้องเล่นไปทีนึงนะครับ ต้องเล่นทีนึง เล่นไปทีนึงก่อน มันมี cutscene มาบังไม่ใช่อะไร
さあ、一本集中していくよ。
Emperor Eye
サポートを
มาเจอกันเลย
ください。この
เออ อืม เฮ้ย ลบเร็ว เอาเลยครับ เอาหรือเปล่า Emperor Eye อ๋อ เชื่อ โอ้ my god
これは見切れないでしょ。
มันแข็งแกร่งกว่าที่คิดแท้ เออ ดีฟ้า เชื่อ เออ โอ้ my god กดไม่ทัน โอ้ my god อะไรเนี่ย
速さには負けないんだから。この一本取ったよ。
เอาหรือเปล่าครับพี่ เอาหรือเปล่า พูดเทียแล้ววะ สิ่งที่มึงพูดก็น่าสนใจดีนะ สิ่งที่มึงพูดก็น่าสนใจดี เออ เดี๋ยวจะเอากลับไปคิดแล้วกัน อ่า อ่า คิโมจิ โอ้ย ลุกดิ ดีฟ้า เป็นอะไรไม่ยอมลุก โอ้ย ตาย ต่อให้ห่างจากมันนะ สวย เอ้าทำไมไม่หลบ โอ้รีฟากูไม่หลบ ไม่หลบกูก็ตายดิ เวลาจะหมดแล้วอ่ะ มันจะได้เหรอวะ กูต้องผ่านเพชรทิ้งแล้วใช่ไหมเนี่ย ให้เวลาหมดเลยไป ให้เวลาหมดก่อนใช้เพชรนะครับผมขอใช้เพชรเลย ใจเย็นใจเย็น มันไม่ได้กากเลยบอสตัวมันเก่งอะเนี่ย เรียกว่ามันกากทีแรกมันโหดมาก มันไม่ได้กากไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยหมอนี่ ฟื้นตัวแบบลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายพันดี ฮีโร่ฮีโร่ โอ้ยกูฟื้นมาก็โดน
私の全力見せてあげる。
นั่นแหละลีฟ้า
これ
เจ้า
このスピードについてこれるかな。
โอ้ยอ่ะ สวิตช์หน่อย ฮีโร่โดนอะไร
弱ってるけどまだ気は抜け
เอ้า ตายอีกแล้ว
全開でいくよ。
มันต้องเลิกเล่นแล้ววะ มันกูต้องกูต้องเอาจริงกับมึงละ มันโหดอยู่นะครับไม่ใช่กากๆเลย มันโหดใช้ได้อยู่ไอ้หมอนี่ เออ อะไรของมันวะ
一撃で決めてみせる。
มึงทำอะไรครับ
弱ってきたけど油断は禁物ね。
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ เออ
これは見切れないでしょ。このスピードについてこれるかな。
อะไรวะเนี่ย โอ้ยมันโหดแล้ววะ อุ้ยเหี้ย กูตายอีกแล้วอ่ะ <laughs> เอ้าอะไรวะ
プレゼントだよ。
อุ้ย อุ้ย เอาละ เอาละ โอ้ย ท่านี้อีกละ ตายปะ โอ้โห โอ้โห ริวโซน
このまま押し切るよ。
อุ้ย
これは狙われてる。
อยู่ไหนวะ
このスピードについてこれ
ตายปะ โอ้โห
やったー、みんなのおかげだね。
รีฟ้าล่างนี้ก็
やりました。見事な勝利でしたね。
<coughs> สงสัยเลือก <coughs> สงสัยเลือกสู้ผิดตัวนะครับ เราสู้ผิดตัวแน่ๆเลยมันเก่งเกิน เก่งมาก โอเค จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ part นี้
クエストに挑戦です。
เล่นแค่นี้แหละ โหดจังวะ ให้ตายเถอะ
イベントが開催されて地上戦だってなかなかの腕前なんだから。
ศึกภาค พื้นดิน ฉันมีฝีมือพอแล้ว
実力は全国ベストはちだしね。
เห็นแบบ อ่านไม่ทัน โอเค ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ